สวัสดีครับพ่อผม diamond phachara
และฝนพัฒนันค่ะ กับรายการ Crime ข้างบ้านนะคะ อี พี สอง
ใช่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นรายการที่จะให้แฟนๆทางบ้านเนี่ยโทรมาเล่าคดีที่สนใจเนาะหรือว่าเป็นคดีที่แบบเคยได้ยินมาเคยฟังมาหรือว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยไปฟังเรื่องนี้มาไปรับรู้เรื่องนี้มาแล้วยังไม่เคยมีที่ไหนเล่าเนี่ยก็สามารถโทรมาเล่ากับพวกเราได้ในรายการเนาะ
ใช่แล้ว ซึ่งสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนึงนะที่น่าสนใจมากๆ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฆาตกรรมนะ แต่มันจะเป็นเรื่องมีคนหายตัวไปอะไรทำนองเนี้ย
ก็คือเรื่องราวใน อี พี นี้ที่แฟนๆทางบ้านเนี่ยโทรมานะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่มีคนหายตัวไปนั่นเองเนาะอย่างที่น้องฝนบอกไปเมื่อกี้โดยที่วันนี้เนี่ยคนที่จะโทรเข้ามาเล่าให้กับพวกเราฟังก็คือคุณนีโน่นั่นเองเนาะ
ใช่แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณนิโน่เนี่ยก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ
แต่ก่อนที่ไปฟังเรื่องราวนี้กันนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืม
กดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราเหมือนเดิมค่ะ
ใช่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหนก็มาติดตามกันใน Crime ข้างบ้าน อี พี นี้ได้เลยครับ
และตอนนี้นะคะ คุณนิโน่เนี่ยก็อยู่ในสายกับพวกเราแล้วนะ ก็อยากจะให้คุณนิโน่เนี่ยได้สวัสดีทุกๆคนกันก่อนเลยนะคะ แล้วก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยเรื่องที่เราจะเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรค่ะ สวัสดีค่ะคุณนิโน่
สวัสดีครับ
อ่ามาแล้วนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ แขกรับเชิญใช่ไหม
เสียงคุ้นๆนะเราเคยโทรมาในรายการมาก่อนหรือเปล่า
<laughs>
เรื่องวันนี้ที่คุณนีโน่เนี่ยจะโทรเข้ามาเล่ากับพวกเราเนี่ยมันคือคดีอะไรเพราะเมื่อกี้ได้ข่าวว่ามันเป็นคดีเกี่ยวกับคนหายใช่ไหม
ใช่ครับ
ชื่อเรื่องของวันนี้ก็คือ
การหายตัวไปของ Kyron ครับ
การหายตัวไปของ kyron kyron ก็คือชื่อของคนที่หายตัวไปเนาะ
ใช่ครับ
โดยที่คดีนี้เนี่ยมันเก่าขนาดไหนครับ
เป็นคดีที่เป็นเวลา สิบสี่ ปีได้แล้วครับ
โอ้สิบสี่ปีเลยเหรอเหตุผลที่คุณนีโน่เอาเรื่องราวของคดีนี้มาเนี่ยมันเป็นเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเป็นคดีที่ยังปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็นคดีการหายตัวไปที่ใหญ่ที่สุดของโอเรกอนครับ
อ๋อ
อ๋อก็คือเป็นคดีคนหายที่ใหญ่ที่สุดของโอเรกอนนั่นเองเนาะฟังแค่นี้ก็น่าสนใจมากๆแล้ว
คืออยากรู้ว่ามันเป็นคดีคนหายประเภทไหนคะ มันถึงแบบว่ากลายมาเป็นคดีใหญ่ได้ และที่สำคัญคือถ้าจะให้พูดเนี่ยมันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะสิบกว่าปีเนี่ยมันเวลามันผ่านไปไวมากเลย
อืม
เริ่มอยากฟังแล้วนะว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่นะคะ
ใช่เดี๋ยวอ่ะให้คุณนิโน่เริ่มเล่าเลยดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะเราจะได้แบบมาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับคดีนี้กันแน่
ใช่แล้ว
ช่วงเวลา แปด โมงของวันศุกร์ที่ สี่ มิถุนายน สองพันสิบ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ชื่อว่า kyron horman มาถึงโรงเรียนประถมศึกษาสกายไลน์ในพอร์ตแลนด์ วันนั้นเป็นวันงานวิทยาศาสตร์ และเขาก็มีพรีเซนต์งาน โดยได้รับความช่วยเหลือจากแม่เลี้ยงของเขา หลังจากนั้นก็ได้มีการถ่ายรูปไครอน หลังจากนั้นเวลา เก้า โมงก็มีคนพบ kyron เดินบริเวณโถงของโรงเรียน แต่หลังจากนั้นพอเวลาเลิกเรียนนะครับ พ่อและแม่เลี้ยงก็ไปรอหน้าบ้าน เพราะปกติรถโรงเรียนจะต้องมาส่ง kyron ที่บ้านหลังเลิกเรียนทุกวัน แต่ในวันนั้นไม่มี
อืม
kyron เขาก็ได้หายไป พ่อเขาจึงรีบแจ้งการหายตัวไปของ kyron ซึ่งการหายตัวไปในครั้งนี้มีการระดมอาสาสมัครและตำรวจค้นหา ถือว่าเป็นคดีที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโอเรกอนเลยทีเดียวครับ
อ๋อ
คำถามก็คือนะครับ เขาได้หายไปไหน และเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ คนที่อยู่กับเขาเป็นคนสุดท้าย ก็คือแม่เลี้ยงเทอรี่โมทันจากการให้ปากคำของเธอนะครับกับตำรวจจะเป็นไทม์ไลน์ตามนี้เลย ก็คือหลังจากที่เธอถ่ายรูป Kyron เมื่อตอน แปดโมงเช้า เทอรี่ก็ไปอยู่ที่ร้านขายของชำสองแห่ง จนถึงเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีในเช้าวันนั้น หลังจากนั้นเธอก็ได้ขับรถไปตามถนนในชนบทกับเคียร่าลูกสาวตัวน้อยของเธอ โดยที่เธอพยายามตามหาร้านขายยาที่จะมาบรรเทาอาการติดเชื้อที่หูของลูกสาวนั่นเอง ก่อนที่เธอจะเช็คอินที่ฟิตเนสซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ สิบเอ็ด ไมล์ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที เธออยู่ที่นั่น หนึ่ง ชั่วโมงครับ
อืม
จากนั้นเวลาบ่ายโมงยี่สิบเอ็ดนาทีเทอรี่อ้างว่ากลับถึงบ้านแล้ว เธอก็ได้ลงชื่อเข้าใช้ Facebook และโพสต์รูปภาพของ Kyron ที่เธอถ่ายไว้ในตอนเช้า จากนั้นเคนพ่อของ Kyron กับเทอรี่ก็ไปยืนรอรถโรงเรียนของ Kyron ที่หน้าบ้านเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
อืมถ้าอย่างนั้นก็คือสรุปอันนี้เหตุการณ์ที่หายตัวไปเนาะว่าตั้งแต่ตอนที่เด็กคนนี้หายตัวไปก็คือมีคนเนี่ยไปเจอว่าเด็กคนนี้อยู่ที่โถงทางเดินของโรงเรียนใช่ไหมอันนี้ถ้าเราเล่าย้อนกลับไปโถงทางเดินของโรงเรียนเนาะตอนเช้าหลังจากนั้นคนที่อยู่ด้วยกันล่าสุดก็คือแม่เลี้ยงซึ่งแม่เลี้ยงเนี่ยไปที่ไองานโรงเรียนที่เป็นเหมือนงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมที่คุณนีโน่เล่าแล้วเสร็จแล้วทีนี้ก็คือว่าก็ได้มีการถ่ายรูปกันเนาะที่แม่เลี้ยงเนี่ยถ่ายรูปให้กับ
อืม ค่ะ
Kyron
อืม ก็เหมือนกับผู้ปกครองไปงานโรงเรียนเด็กอะเออ
อืม อืมแล้วก็เลยกลายมาเป็นว่าไม่มีใครพบเห็น Kyron อีกเลยนอกจากแม่เลี้ยงคนนี้
อืม
ซึ่งคนที่อยู่กับ Kyron ล่าสุดก็คือแม่เลี้ยงคนนี้นี่เอง
อ๋อ นั่นแหละ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเวลาที่ตะกี้คุณนิโน่เล่ามาเนี่ย มันถึงมีช่วงที่แม่เลี้ยงเนี่ยถูกไปให้ปากคำกับตำรวจเนาะ
ใช่เพราะว่าถือว่าเป็นคนที่น่าสงสัยที่สุดและเป็นคนที่อยู่ด้วยกันคนสุดท้ายโดยที่เมื่อกี้เนี่ยไทม์ไลน์ของคุณแม่คุณแม่เลี้ยงเนี่ยก็จะเห็นว่าหลังจากที่ถ่ายรูปลูกอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการแบบพาเด็กที่เขาเป็นลูกอีกคนนึงเนาะที่เป็นเด็กเล็กๆที่มีอาการเจ็บหูอะไรเนี่ยไปหาหมอหลังจากนั้นก็มีการไปฟิตเนสไปฟิตเนสเสร็จแล้วก็กลับบ้านไปโพสต์รูปใน Facebook ซึ่งไอ้ตรงนี้มันก็แปลกนิดนึงเนาะทำไมจะต้องรอเอารูปเนี่ยไปใส่คอมแล้วก็อัพขึ้นเฟซ
อืม ค่ะ อืม อื ม อ่ะ กลับบ้าน อืม มันเป็นเพราะว่าไม่ว่างหรือเปล่า หรือว่าไม่ได้เล่น Facebook กับมือถือ ก็เลยจะต้องทำธุระนอกบ้านให้เสร็จก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยกลับมาที่บ้าน และมีความเป็นไปได้ว่าการถ่ายรูปภาพของเธออาจจะไม่ได้ใช้มือถือก็ได้ ยังใช้กล้องใช้อะไรแบบนี้ที่มันจะต้องมีการเอามาลงคอมก่อน แล้วก็ถึงจะโพสต์ภาพได้
อืมก็มีความเป็นไปได้ถ้างั้นก็แสดงว่าหลังจากมีการสัมภาษณ์หรือว่าสอบปากคำแม่ไปแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
อืม
การให้ปากคำของเทอรี่นะครับแม่เลี้ยงตำรวจก็เลยไปสืบลงลึกถึงความสัมพันธ์ของครอบครัวนี้ เมื่อตำรวจได้ลง
อืม
อืม
ลึกไปแล้วนะครับเกิดเห็นได้ชัดเลยว่ามีข้อเท็จจริงหลายอย่างที่มันโยงไปถึงแม่เลี้ยงคนนี้ว่าเป็นคนบงการในการที่ทำให้ Kyron หายตัวไปครับ
อ๋อ เฮ้ยเริ่มน่าสนใจแล้วว่าสรุปคือมันจะมีแบบปมที่อยู่เบื้องหลังความสัมพันธ์เนาะว่า
อืมอืม
มันคือเบื้องหลังการหายตัวไปของ Chiron น่าจะอยู่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ใช่ไหม
พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของ Kyron นะครับอย่างฮอร์แมนและก็ดิสซีรียังนะครับก็ได้มีการหย่าร้างกันเมื่อเด็กชายยังเด็กแต่ทั้งสองก็ดูแล Kyron ร่วมกันจนกระทั่งดิซีรีป่วยหนักด้วยปัญหาโรคไตเธอก็ถูกบังคับให้ย้ายกลับไปอยู่กับพ่อแม่ของเธอและมอบการดูแล Kyron เนี่ยครับให้กับเคนจนกว่าเธอจะหายดีถึงจะได้กลับมาดูแล Kyron ต่อจากนั้นเคนก็ได้แต่งงานกับเทอร์รี่มอลตันพวกเขานะครับก็ได้มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนคือเคียร่าจากตรงนี้เองก็เลยทำให้มีจุดหนึ่งที่ตำรวจสืบลึกลงไปถึงความสัมพันธ์ของเคนและเทอร์รี่นะครับตำรวจก็ได้รู้มาว่าพักหลังนะครับความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะมีการเริ่มระหองระแหงกันเกิดขึ้นหลักฐานชิ้นสำคัญนะครับก็คืออีเมลอันหนึ่งที่เทอร์รี่ได้มีการพูดคุยกับเพื่อนเพื่อระบายเรื่องต่างๆถึงความสัมพันธ์ของเธอและเคนนะครับ
อ๋อ
อืมถ้าเราหยุดอยู่ตรงนี้ก็คือว่าจริงๆแล้วตัว Kyron เองเนี่ยเขามีแม่แท้ๆอยู่เนาะเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าตัวแม่เลี้ยงเนี่ยก็คือเป็นเมียใหม่ของพ่อพูดง่ายๆ
อืม อ่าเข้าใจได้
เสร็จแล้วทีนี้คือแม่จริงๆเนี่ยมีอาการป่วยถูกไหมตามที่เมื่อกี้คุณนิโน่เล่าแม่จริงๆแล้วมีอาการป่วยทำให้สิทธิ์การเลี้ยงดูหลังจากที่ทั้งคู่หย่ากันเนี่ยมันไปตกอยู่กับคุณพ่อแล้วคุณพ่อก็ไปมีแม่เลี้ยงคนใหม่ก็คือคนนี้แหละคนที่เป็น
อืม ค่ะ อ่า อืมอืม
คนที่ตำรวจสงสัยเสร็จแล้วพอไปอยู่กับคนนี้เนี่ยปรากฏว่าความสัมพันธ์ของพ่อกับแม่เลี้ยงใหม่เนี่ยมันดันแย่
อ่า
อ่าโดยที่มีอย่างที่เมื่อกี้คุณนิโน่กำลังจะจะเล่าต่อนะว่ามันมีอีเมลฉบับหนึ่งที่เป็นหลักฐานว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยมันกำลังแย่ลงใช่ไหมอันนี้เราสรุปถูกไหม
ถูกถูก
และในอีเมลฉบับนั้นเนี่ยมันมีอะไรที่มันน่าสนใจหรือว่ามันเป็นจุดที่ทำให้ตำรวจรู้ได้ยังไงว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยมันกำลังแย่
เพราะว่ามันมีการระบายถึงเนื้อหาที่แบบเป็นหลักฐานมัดได้เลยว่าเทอร์รี่เป็นคนบงการทุกอย่างครับ
หมายความว่าจริงๆแล้วแม่เลี้ยงคนนี้เนี่ยที่มีปัญหากับพ่ออาจจะไม่ได้พอใจแค่ตัวพ่อแต่มันจะต้องโยงไปถึงลูกเลี้ยงที่เธอเนี่ยจะต้องเลี้ยงดูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออเพราะว่าถ้าเราลองมองดูแล้วมันก็ไม่ใช่ทุกคนเนาะที่จะรักลูกเลี้ยงหรือลูกติดจากอีกฝ่ายหนึ่งมาอะไรเงี้ยและที่สำคัญก็คือสองคนนี้เขาก็มีลูกอีกคนหนึ่งเป็นลูกคนใหม่ที่มันเกิดจากความสัมพันธ์ด้วยกันไม่แน่ว่าความรักมันอาจจะไม่ได้เท่ากันหรือเปล่านะอันนี้ก็เดา
ก็คือน้องคนที่เจ็บหู
อืมใช่น้องสาวก็คือน้องคนที่เจ็บหู
เนาะ ก็คือว่าสรุปแล้วในอีเมลฉบับนั้นเนี่ยมันมีการบรรยายถึงความสัมพันธ์ที่เธอเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันไม่โอเค
อืม
กับสามีของเธอหรือว่าพ่อแท้ๆของ
อ่า
Kyron นั่นเองแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีอะไรอีกไหมนอกจากไอการที่ตำรวจเจออีเมลอันนั้นแล้วเนี่ยในอีเมลมันก็คือมีหลักฐานอะไรมัดตัวอีกไหมเพราะว่ารู้สึกว่าการที่ตำรวจเขาจะค่อนข้างมั่นใจว่าอีเมลฉบับนี้เนี่ยมันบ่งบอกความสัมพันธ์มันน่าจะมีอะไรเจาะลึกมากกว่านั้นอีกนะ
ค่ะ อืมนั่นน่ะสิ
ในอีเมลนะครับก็จะมีเนื้อความประมาณว่าเธอระบายให้เพื่อนเธอฟังนะครับว่าถึงความเกลียดชัง Kyron อย่างรุนแรงเธอโทษว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวการที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับสามีของเธอแย่ลงเพราะว่า Kyron เธอเกลียดเด็กคนนี้จนแทบไม่อยากจะให้เขามีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำครับ
แรงนะเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงที่รุนแรงมากเลยนะ
คือมันเหมือนพล็อตในละครเลยอะ
เออใช่
ที่
แม่เลี้ยงใจร้าย
มีลูกติดมา เออแม่เลี้ยงใจร้ายที่มีลูกติดมากับพ่อเนาะกับสามีปุ๊บแล้วก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยไอเด็กคนนี้เนี่ย
จริง ซินเดอเรลล่าหรือเปล่า
มันเป็นตัวการที่ทำให้เราเนี่ยความสัมพันธ์มันแย่แต่ไม่ได้โทษตัวเองเลยเนาะโทษว่าเป็นความผิดของเด็กซึ่งเราลองคิดดูสิว่าจริงๆแล้วเด็กอ่ะมันจะร้ายกาจขนาดไหนวะที่จะทำให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยเกลียดขนาดนี้
อืม ค่ะ และที่สำคัญก็รู้สึกว่า Chiron ก็แค่ปสองด้วยใช่ไหมคะ
Kyron เนี่ยเขาอายุก็คือยังน้อยอยู่ด้วยซ้ำเนาะอืมนั่นก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจก็เจอแล้วว่าในอีเมลฉบับนี้เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้พวกเราก็วิเคราะห์กันนะว่าเอ๊ะ
ค่ะ
การที่ตำรวจเขาจะมองว่าในอีเมลนั้นเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่น่าสนใจเนี่ยมันน่าจะเป็นเพราะว่ามันต้องมีอะไรที่บ่งบอกถึงการลงลึกความแสดงความเกลียดชังนั่นเอง
อ่า แล้วเรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไงต่อคะคุณนิโน่
อีเมลที่ว่าพีคแล้วใช่ไหมครับ ก็จะมีหลักฐานอย่างอื่นอีกที่แบบว่าบ่งบอกว่าแม่เลี้ยงเนี่ยเป็นคนบงการจริงๆ เพราะว่าหลังจากการหายตัวไปของ Kyron นะครับประมาณ สิบ วัน ข่าวนี้ก็มันใหญ่โตมากๆเลยนะครับ แบบเป็นไวรัลในช่วงนั้นเลย แล้วก็จนมีช่างจัดภูมิทัศน์ในท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเทอร์รี่เคยจ้างนะครับมาให้ปากคำที่สถานีตำรวจ และเขาก็ได้สารภาพกับเจ้าหน้าที่ว่าประมาณ หก เดือนก่อนที่ Kyron หายตัวไป เทอร์รี่นำเงินนะครับมาเสนอให้กับเขาก้อนหนึ่งเพื่อแลกกับการจัดการสังหารเคนสามีของเธอนั่นเอง
อ้าว
อ๋อมันพีคจริงๆอะเนี่ยเพราะว่าเท่ากับว่าแม่เลี้ยงคนนี้เคยว่าจ้างคนคนหนึ่งก็คือช่างภูมิทัศน์คนเมื่อกี้เนาะ
เออ อ่าฮะ
ให้ไปจัดการแบบเหมือนจ้างวานฆ่า
เออสามีตัวเอง
สามีตัวเอง
ใช่ครับ
อื
น่ากลัวนะเนี่ย
ม โอ้โหถ้างั้น
น่าจะใช่แล้วแหละนะ
ตำรวจก็คงคิดว่าคงเป็นแม่นางคนนี้แน่นอนอ่ะ
แล้วปรากฏว่าหลังจากนี้ก็คือตำรวจก็ต้องจับกุมแม่เลี้ยงคนนี้ไปเลยใช่ไหมคะคุณนีโน่
ยังครับ เพราะว่าหลังจากได้รับเรื่องราวนี้มานะครับ ตำรวจก็ยังไม่ได้เชื่อเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่พอเขาก็เล่าเรื่องราวนี้นะครับให้กับเคนฟัง
อืม
เคนจึงตัดสินใจนะครับเก็บของออกจากบ้านเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนาพร้อมกับลูกสาววัย สิบเก้า เดือน เขาก็ได้จ้างทนายกฎหมายนะครับครอบครัวทันทีและยื่นเอกสารการหย่าร้างและคำสั่งห้ามเทอร์รี่เข้าใกล้เขาและลูกสาวทันทีครับ
โอ้ก็มันก็ไม่แปลกอะเนาะ
ก็คงต้องจบอ่ะเนาะ
พอตำรวจเอาเรื่องที่ว่าเอ้ยคือรู้ไหมว่าภรรยาของคุณเนี่ย
อืม
หรือว่าแม่เลี้ยงเนี่ยเคยจ้างวานฆ่าคุณมันก็ไม่แปลกเนาะที่เขาจะหนีออกจากบ้านเพราะว่ามัน่มันก็ขนาดเนี้ยเนาะลูกตัวเองก็หายไปมีเรื่องอีเมลแสดงความเกลียดชังอีกและยังมีการจ้างวานฆ่าอีก
อืม ใช อืม มันก็คงต้องจบแหละเพราะคงจะไปต่อกันไม่ได้จริง
แล้วอย่างนี้คือเท่ากับว่าสรุปแล้วเนี่ยมันมีหลักฐานเอาผิดไหมเนี่ยไอ้ผู้หญิงคนนี้เนี่ย
ๆเออ ใช่
แต่สรุปแล้วนะครับก็คือตำรวจไม่มีผู้ต้องสงสัยรายอื่นเลย และในวันนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับคดีของ Kyron หรือแทบไม่มีอะไรอัปเดตเลยครับ ก็คือทำให้สำนักงานในอำเภอและทีมค้นหาและกู้ภัยไม่มีหลักฐานเอาผิดใดๆกับเทอร์รี่เพิ่มเติม
โอ้โห
ส่วน Kyron นะครับก็หาไม่เจอแม้แต่ร่าง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตไปแล้ว ไม่มีใครรู้จริงๆครับ
ก็ ถ้ามันประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็คงจะหายากแล้วล่ะเนาะเพราะมันผ่านกว่าสิบกว่าปีแล้วนะคะถ้าเกิดว่าน้องเขายังอยู่จริงๆก็อาจจะแสดงตัวตนเหรอหรือคนที่รับไปเลี้ยงอ่ะอาจจะต้องออกมาแสดงตัวเนาะว่าอ้าวเห็นวันก่อนที่แบบเด็กหายตัวไปมันเป็นข่าวใหญ่ขนาดนี้เขาก็ต้องเอาเด็กมาส่งไง
อืม อืม
เออมันก็เดาได้แค่ทางเดียว
กลายมาเป็นว่าคดีนี้ไม่มีหลักฐานในการเอาผิดตัวผู้หญิงคนนี้ด้วย แล้วก็ไม่เจอสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือตัว
อืม
Kyron ไม่ว่าจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต เพราะว่าถ้าเจอมีชีวิตมันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าการที่จะปิดคดีได้อย่างน้อยต้องเจอร่าง
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะต้องเจอร่างตำรวจจะถึงสามารถที่จะสืบต่อไปได้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วคดีเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นคดีฆาตกรรมทันทีเนาะ
อืม อืม ใช่ เพราะว่าเท่าที่เคยดูพวกคดีเกี่ยวกับคนหายอะ
อืม ค่ะ
ถ้าตราบใดที่ยังไม่เจอร่างของผู้เสียชีวิต
อืม
นั่นก็แปลว่า
ยังไม่ใช่คดีฆาตกรรมแม่เลี้ยงอะค่ะแสดงว่าตอนนี้เขาก็ต้องแบบลอยนวลเนาะแล้วก็ใช้ชีวิตปกติไป
ใช่ลอยนวลเลยครับ
เออ
อืม
น่าสงสารน้องเขาเนาะ
อย่างที่เราคุยกันเนาะ คิดว่าน้องเขาไม่น่าจะรอดหรอก สิบ กว่าปีแล้ว แล้วอย่างที่เมื่อกี้บอกไป แล้วก็เกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกว่าคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่ใหญ่ที่สุดในโอเรกอน
ค่ะ
ถ้ามันใหญ่ขนาดนั้น มันออกทีวี มันออกหน้าหนังสือพิมพ์ มันมีการประกาศตามหา
อืม
การที่เด็กคนนี้หายไป ถ้าใครเจอ อย่างที่น้องฝนบอก เขาจะต้องรีบเข้ามา เออ รีบเข้ามาติดต่อเนาะ แต่นี่คือไม่มีใครเข้ามาเลย นั่นก็แปลว่าน้องก็คง
ก็ไม่มีใครรู้นะคะแต่ไม่แน่ว่าวันหนึ่งคดีนี้มันอาจจะถูกแบบว่า
คิดว่างั้นนะ
solve ได้ก็ได้เนาะ
อืม แต่ส่วนใหญ่มันจะชอบมีพวกเทคโนโลยีนี่นะ
ไม่มีใครรู้
ที่เขาใช้ เอ ไอ อะประมวลผลหน้าตาของเด็ก
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็บวกไปอีกกี่ปีกี่ปีก็ว่ากันไป
แล้วก็เอาอันนั้นไปหาเหรอ
ใช่ แล้วก็เอาอันนั้นน่ะไปแปะ หรือไปอยู่ในเว็บประกาศตามหาคนหายไงว่า
อ๋อ
เด็กคนนี้เคย
โอเค
หายตัวไปณ
I see
ปีเท่านี้ แล้วก็เป็นรูปเด็กเนาะ เสร็จแล้วก็จะบอกว่า
ค่ะ
ณ ปัจจุบันน่าจะอายุประมาณ สามสิบ แล้วก็จะเป็นหน้าตอนอายุสามสิบ
อื ม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ โดยที่คดีนี้เนี่ยก็คิดว่าก็น่าจะทำแบบนั้นเหมือนกันเนาะ เพราะว่าคดีคนหายของอเมริกาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเยอะ
อืม ใช่
แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างดีกว่าของเรา ดังนั้นก็คือไอเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยเขาจะต้องมีแบบอะไรก็ตามที่เอามาช่วยทำอยู่แล้วเหมือนคดีก่อนหน้านี้ที่เราทำเรื่องการไขคดีด้วยการใช้
อืม ค่ะ
ดี เอ็น เอ จำได้ไหมว่ามันมีเว็บเว็บไซต์หนึ่งของ
อ่า
Interpol ของตำรวจสากลใช่ไหมที่อัปโหลด
ใช่ ที่ อ่าฮะ
พวกข้อมูลพวกหลักฐานอะไรต่างๆขึ้นไปอยู่บนเว็บไซต์
ค่ะ เข้าใจได้แล้วพอเสร็จแล้วก็คือให้คนที่เห็นแล้วก็บังเอิญว่าถ้ารู้ข้อมูลก็คือให้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ทางเว็บไซต์ก็ถือว่าเป็นอีกเว็บหนึ่งนะที่อาจจะช่วยเรื่องนี้ได้นะคะแต่สุดท้ายแล้วเสียดายมากเลยที่อยู่ๆคดีนี้มันจะต้องกลายเป็นคดีที่แบบ
อืม ใช่ อืม ปิดไม่ได้
ปิดไม่ได้อยากจะให้แบบปิดได้อย่างเช่นแบบเจอเด็กแล้วในอีกไม่กี่วันที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ
อืม
เสียดายจังเลย
แล้วสำหรับคดีนี้เนี่ยคุณนิโน่คิดว่าเป็นยังไงครับ น้องเขาน่าจะแบบยังอยู่ไหม
ผมแล้วคิดว่าไม่น่าจะรอดมาถึงวันนี้แล้วล่ะครับน้องน่าจะแบบสู่ขิตในวันที่ดือไปแล้วน่าสงสารน้องมากๆเลยครับ
แต่เสียดายนะที่แบบแม่เลี้ยงเขาไม่โดนอะไรเลยอะอยากจะให้แบบว่า
อืม
ใช่เพราะแบบแม่เลี้ยงลอยนวลเลยอ่ะน่าเจ็บใจ
เออ
อย่างน้อยอ่ะเขาน่าจะมีความรู้สึกแย่อยู่เรื่องหนึ่งก็คือลูกแท้ๆของตัวเองอ่ะต้องเสียสิทธิ์ไปอยู่กับพ่อ
อ่า
อ่ะเรื่องนี้ก็เป็นเหมือนการลงโทษเหมือนกันเนาะเพราะคนเป็นแม่ยังไงอะมันก็จะต้องแบบลูกอ่ะแล้วลูกนี่เพิ่งขวบกว่า
ครับ
อ่าก็ยังเล็กอยู่
เออใช่ไหมสิบเก้าเดือนนี่ขวบกว่าเอง
ค่ะ
อืม
อืม
โดยที่วันนี้เนี่ยก็เล่าโดยคุณนิโน่หรือว่าน้องนีโน่นะครับน้องนีโน่เนี่ยผมมาเล่าครั้งแรกด้วยเนาะก็อาจจะแบบมีตะกุกตะกักนิดหน่อยแต่ว่าเพื่อนๆก็พร้อมจะให้อภัยได้
ค่ะ ใช่ใช่ไหม
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อืม
แต่เดี๋ยวมาบ่อยๆ เดี๋ยวก็ไม่ตื่นเต้นแล้วค่ะ
เพราะว่าคุณนิโน่เนี่ยชอบเรื่องราวแบบนี้เหมือนกันนี่เดี๋ยวไว้สามารถโทรมาเล่าด้วยกันได้เรื่อยๆนะเออ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ แต่ก่อนที่เราจะลากันไปนะคะ เดี๋ยวให้คุณนิโน่นะคะ ลาเพื่อนๆนะคะ รายการก่อนเลย
ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับในการเล่า อาจจะมีตะกุกตะกักไปบ้างนะครับ แบบตื่นเต้นครั้งแรก ๆ หวังว่าเพื่อน ๆ นะครับจะชอบเรื่องราวที่ผมเอามาเล่าให้เพื่อน ๆ ฟังนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อน ๆ นะครับ ติดตามรายการ Crime ข้างบ้านด้วยนะครับ หวังว่าจะชอบกดไลก์กดแชร์เยอะ ๆ เลยนะครับ
บอกให้ทุกอย่างแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณนีโน่มากๆเลยนะคะ แล้วเราก็คงจะไม่ต้องพูดอะไรมาก เพราะว่าน้องเขาพูดไปหมดแล้ว
ใช่ก็อย่างที่เมื่อกี้น้องนีโน่เนี่ยเพิ่งจะโทรมาเล่าเป็น อี พี แรกเนาะเหมือนกับ
ค่ะ
อี พี แรกของเราก็จะมีคุณแพรวที่โทรมาเล่าครั้งแรกเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งก็อาจจะแบบมีผิดพลาดประการใดพวกเราก็ต้องขอโทษเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าอยากให้เอ็นดูเนาะเหล่านักเล่าหน้าใหม่เนี่ยวันหลังเนี่ยเขาจะได้แบบปรับปรุงฝีมือแล้วก็โทรมาเล่าด้วยกันอีกมันจะได้แบบเพิ่มสีสันในรายการไม่ใช่ไม่งั้นทุกคนก็เบื่อหน้าพวกเราเนาะ
อ่า ใช่แล้วนะคะ
อืม
และเหมือนเดิมนะคะว่า อี พี นี้เนี่ยก็ว่าแบบโห น่าสนใจแล้วนะคะ แต่ อี พี หน้ามันจะเป็นเรื่องราวอะไรเนี่ย มันก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยนะคะสำหรับแฟนๆรายการค่ะ
ใช่
สามารถที่จะติดต่อนะคะ เข้ามาเล่านะคะ เรื่องราวที่อยากจะแชร์ให้กับพวกเราได้นะคะ ผ่านรายการนี้ในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook นะคะ ในเพจลึกลับจับมาเล่านะคะ ใต้คอมเมนต์ตรงนี้ หรือจะ inbox นะคะ direct นะคะ ไปตามช่องทางต่างๆที่ Diamond ได้ทิ้งไว้ให้นะคะ
ใช่แล้วครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยก่อนที่เพื่อนๆจะลากันไปเพื่อนๆก็อย่าลืม
กดไลค์กับ Subscribe เหมือนเดิมนะคะ เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะ
ใช่แล้วครับแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรมันก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะโทรมาเล่าเรื่องอะไรนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยเราจะได้แบบนำเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้นะครับเป็นคดีที่น่าสนใจทั่วทุกมุมโลกไม่ว่าจะเป็นคดีคนหายคดีฆาตกรรมหรือคดีแปลกคดีลึกลับอะไรก็ตามนะครับให้โทรเข้ามาเล่าโทรมาพูดคุยกับพวกเราได้ในรายการ Crime ข้างบ้านของพวกเราครับสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ